สวัสดีทุกทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่านที่ เข้ามารับชมวันนี้นะครับ สวัสดีขอให้ทุกทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อนะครับ วันนี้พบเจอกับผมเช่นเคยเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่น นะครับ เสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่นนะครับศิษย์หลวงพ่อไฉนฉันทสาโร นะครับ ขอกราบสวัสดีทุกๆท่าน เนาะนะครับสำหรับท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ขอให้ รวยรวยรวยเด้อนะครับ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมหวังปรารถนานะครับ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้นะครับวันนี้ก็ มี พระนะครับมีพระนะครับ เหรียญหลวงพ่อไฉนนะครับมาให้ รับชม กันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ มาบอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับสำหรับเหรียญ นะครับปู่เจ้าสมิงพรายนะครับสยบไพลีนะครับปู่เจ้าสมิงพรายสยบไพลีนะครับที่ ทุกท่าน จองกับผมไว้นะครับที่จองกับผมไว้นะครับอีกไม่นานนะครับ อีกไม่นานแล้วนะครับ ทุกท่านนะครับอีกไม่นานแล้วนี่นะครับตอนนี้ก็ทางวัดก็กำลังจัดเตรียมสถานที่ปลุกเสก นะครับ จัดเตรียมสถานที่ปลุกเสก เริ่มจะเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นพิธีใหญ่มากนะครับพิธีนี้นะครับเป็นพิธี เป็นพิธีนะครับ ฉลองโบสถ์นะครับ ฉลองโบสถ์ตัดลูกนิมิตด้วยนะครับในวัดนี้แล้วก็ปลุกเสกวัตถุมงคลด้วย นี่นะครับปลุกเสกวัตถุมงคลในโบสถ์ด้วย นะครับแล้วก็ตัดไว้ตัดลูกนิมิตนะครับ นี่นะครับเตรียมงานไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ วันที่ สิบสาม สิบสี่ นี้นะครับพิธีจะเริ่มขึ้นนะครับพิธีจะเริ่มขึ้นนะครับตลอดทั้งวันนะครับทั้งคืน นะครับบอกได้เลยว่าการปลุกเสกไม่ธรรมดานะครับโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับและเกกินะครับ เยอะแยะนะครับมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น อาจารย์เต๋านะครับก็อยู่หลวงพ่อเราเนี่ยนะครับหลวงพ่อไฉนนะครับ เป็นผู้ปลุกเสก นะครับแล้วก็ได้นิมนต์เกจิหลายๆท่านนะครับทั้งฝ่ายคฤหัสถ์เนี่ยนะครับก็มีทั้งอาจารย์เสกสรร แล้วก็อาจารย์โบลีนะครับสายหลวงปู่หงนะครับนี่นะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับฉะนั้น ใครที่ จองกับผมนะครับก็เตรียมโตเตรียมเตรียมตัวรอรับได้เลยนะครับเดี๋ยวพระ ปลุกเสกเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เสร็จทุกอย่างนะครับพระมาถึงผมก็จะนำรีบจัดส่งให้ทันทีนะครับจะรีบจัดส่งให้ทันทีนะครับอ่ะนะครับก่อนอื่นนะครับเหรียญพระอาจารย์สุริยันวัดป่าวังน้ำเย็น นะครับพระอาจารย์สุริยันนะครับเจ้าคุณวัดป่าวังน้ำเย็นตอนนี้ท่านได้เป็นเจ้าคุณแล้วนะครับวัดป่าวังน้ำเย็นเนี่ยนะครับตอนนี้เป็น กระแสที่มาแรงมากนะครับเพราะว่าวัดหยุดสร้างวัตถุมงคลนะครับหยุดสร้างวัตถุมงคลด้วยนะครับเป็นเวลา สองสามปีนะครับแต่ก็ จะไม่มีวัตถุมงคลออกมาจำหน่ายนะครับมีแต่จะปลุกเสกไว้แต่ว่ายังไม่เปิดจองอะไรประมาณนี้นะครับก็ประมาณสี่ปี นะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับ ประมาณ สองสาม ปีสี่ปีเนี่ยตอนนี้เขามาตั้งรับเหรียญหลวงพ่อเยอะมาก นะครับเนื่องจาก ที่วัดเนี่ยหยุดสร้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยนะครับเหรียญหนึ่งนี่ รุ่นนี้ไม่ธรรมดานะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับอ่ะให้ดูใกล้ๆนะ นี่นะครับรุ่นนี้อย่างของผมนี่ชนะจนนี่ รุ่นชนะจนนี่นะครับ นี่ชนะจนชนะมาร นะครับเซียนไก่ตีชอบมากนะครับนี่นะครับเซียนไก่ตีชอบมากรุ่นนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ เป็นเนื้อทองนะครับเนื้อทองทองฝาบาทหรือยังไงนี่แหละผมจำเนื้อไม่ได้แต่ ตัวนี้ผมไปบูชาที่วัดเลยนะครับนี่นะครับไปบูชามาที่วัดเลย นะครับนี่นะครับสวยมากนะครับสวยมากนะครับราคาก็เอาเรื่องอยู่ นะครับไปบูชามาตั้งแต่หลายปีแล้วนะครับประมาณ สามสี่ ปีแล้วเนี่ยผมไปบูชามารุ่นนี้ นะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับนี่ นะครับก็เก็บไว้เนาะนะครับเก็บไว้นะครับ ก็ เก็บไว้นานแล้วนะครับอ่ะนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะนะครับวันนี้นะครับผมมีมาแบ่งนะครับมีเหรียญหลวงพ่อนะครับไฉนฉันทสาโรมาแบ่งนะครับ อ่าที่ระลึกนะครับ งานผ้าป่าวัดสังฆปีดีนะครับตัวนี้นะครับสมิงยางตันนะครับสมิงยางตัน นะครับตัวนี้เป็นเนื้อปลอกลงยาดำนะครับเนื้อปลอกลงยาดำเนาะนะครับสวยๆนะครับตัวนี้พร้อมกล่องนะครับพร้อมกล่องกล่องเดิมยังอยู่ นะครับออกวัดปีหกหกนะครับคือจัดสร้างปีที่แล้วนั่นแหละนะครับ นะครับงาน ผ้าป่าวัดปีที่แล้วเนี่ยนะครับนี่ นะครับ number แปดสามสองนะครับ number แปดสามสองชัดๆสวยๆนะครับหลังยันตะก้อนะครับนี่นะครับรุ่นแรกเอาง่ายๆว่ารุ่นแรกที่เสกในโบสถ์นะครับ วันที่เสกเนี่ยวันที่หลวงพ่อเสกเนี่ยผมก็อยู่ในพิธี นะครับเป็นรุ่นแรกที่เสกในโบสถ์วันนั้นเสก เริ่มเสกประมาณห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับเริ่มเสกห้าโมงเย็นจนถึงสามทุ่ม นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมอยู่ในพิธีนะครับอ่าตอนที่วางเหรียญไว้ตรงอ่าตรงขันเนี่ย ตอนเสกเนี่ยมันจะอ่าเอาอย่างนี้เนาะคือผมไม่ได้แนะนำไม่เชื่อนะครับแต่ผมอยู่ในพิธีมีอยู่กันประมาณ เจ็ดแปด คนในพิธีเนี่ยนะครับเพราะว่าปิดประตูโบสถ์เสกทั้งอ่าหลวงพ่อให้ปิดประตูโบสถ์เสกเพราะเป็นรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะครับเหรียญนี่ขยับ ดิ้นเลยนะครับขยับดิ้นเลยนะครับอันนี้คือผมเห็นกับตานะครับฉะนั้น รุ่นนี้ก็ถือว่าผมก็เก็บนะครับรุ่นนี้ผมก็เก็บไว้เหมือนกันนะครับเพราะว่าก็เก็บหลายเหรียญหลายเนื้ออยู่นะครับที่ผมเก็บไว้ส่วนตัวนะครับตัวนี้ถือว่าดีนะครับถือว่าสุดยอดเป็นรุ่นแรกนะครับนิยมนะครับต่างชาติก็ถามหากันเยอะมากนะครับราคาก็ พอจับต้องได้อยู่ตอนนี้เนาะนะครับตัวนี้นะครับผมได้เอาไปเลี่ยมกรอบให้สวยๆนะครับเลี่ยมกรอบกันน้ำให้สวยๆแล้ว นะครับเลี่ยมกรอบกันน้ำนะครับ สวยๆเลยนะครับเหรียญนี้นะครับก็ถือว่าสวยสดงดงามนะครับแล้วก็มี เหรียญนี่นะครับ เหรียญพยัคฆ์เจ้าสัวนะครับพยัคฆ์เจ้าสัวเนื้อทองฝาบาท นะครับเนื้อทองฝาบาทนะครับเออนี่ นะครับหรือเนื้อปอกเรานี่แหละนะครับตัวนี้ผสมกันนะครับตัวนี้เป็นเนื้อปอกเรานี่แหละเอาง่ายๆซะนะครับเรียกกันง่ายๆไปเลยนะครับเดี๋ยวผมให้เอาออกมาให้ดู นะครับ นี่ เนื้อปอกลงยาแดงนะครับตัวนี้เป็นเนื้อปอกลงยาแดง นะครับเนื้อปอกลูกปืนลงยาแดงสวยๆนะครับสภาพเหรียญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมการันตีให้เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับรุ่นนี้สวยมากนะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ จัดสร้างแล้วก็ลงยานะครับถือว่าสวย นะครับพยัคฆ์เจ้าสัวเนี่ยนะครับสวยมากนะครับฉะนั้นใครที่หาอยู่นะครับมองหาก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนาะนะครับมีให้เล่นอยู่สองเหรียญนะครับวันนี้นะครับวันนี้มีให้เล่นอยู่เนาะนะครับก็สนใจเหรียญไหนนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับติดต่อสอบถามเข้ามานะครับได้นะครับหรือว่าใครที่จองปู่เจ้าไม่ทันนะครับก็ลองทักเข้ามานะครับอ่ามีเพราะว่าตอนนี้ เห็นว่าทางทีมทางวัดเนี่ยนะครับแจ้งผมมาว่าน่าจะเหลือจองอยู่ประมาณ สาม สี่ ห้าเหรียญนี่แหละนะครับมียอดหลุดมาประมาณสี่เหรียญห้าเหรียญนี่แหละนะครับคือ คือยอดหลุดมาก็คือบางคนไม่พร้อมอ่ะเนาะนะครับไม่พร้อมโอนนะครับคือผมเตือนอ่าผมแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าวัตถุมงคลเนี่ยทุกอย่างผมผมไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับคือคำว่าอ่าเช่าบูชาเนี่ยนะครับคำว่าเช่าบูชาเนี่ยคือคุณต้องโอนเงินก่อนแล้วก็ผมค่อยส่งพระให้นะครับอันนี้คือเราเราต้องให้ให้เข้าใจกันเนาะคือคำว่าบูชาเนี่ยเราต้องบูชาก่อนนะครับแล้วค่อยจะส่งพระไปให้ นะครับฉะนั้นผมจะไม่มี ซี โอ ดี ทั้งนั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับวัตถุมงคลนะครับของผมนะครับที่ติดตามผมนะครับ ให้แอดไลน์ผมไว้ตามเบอร์นี้เลยนะครับศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่นะครับศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ นะครับ แอดไลน์ผมได้เลยนะครับไม่ต้องโทรนะครับแอดไลน์มาอย่างเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถูกหวยเลยเบอร์ขอให้เป็นเศรษฐีครับผมขอบคุณครับ